มาพบกับช่องส่องเลข Channel เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำเลขเด็ดเลขดังมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย เลขนี้นะครับเป็นเลขงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งเป็นเลขจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับซึ่งให้เลขมาเกี่ยวกับเลขกำลังวันจับคู่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางเลขเด็ดนี้กันนะครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเขาให้มานั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจับคู่ดังนี้ครับจับคู่สองตัวนะครับจะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ห้า หก อย่าลืมกลับด้วยนะครับอย่างเช่นหนึ่ง สองต้องกลับสอง หนึ่งด้วยสำหรับการจับคู่สองตัวมีดังนี้นะครับ ต่อมาครับถ้าจับเป็นเลขชุดสามตัวนะครับจะได้ดังนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก สอง สาม ห้า สอง สาม หก สาม ห้า หก สามารถที่จะ ซื้อกลับไปมาวนกลับไปมาได้นะครับสำหรับในส่วนของชุดเลขสามตัว ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางที่จะ ให้คุณผู้ชมนะครับที่ดู ข้อมูลนี้นะครับจากช่องส่องเลข Channel นะครับนำไปเป็นแนวทางในการที่จะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่สนับสนุนนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับเป็นแนวทางเลขนะครับเพื่อถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับสำหรับ แนวทางนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอบคุณแนวทางจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นขอให้เป็นแนวทางที่นำไปเป็นโชคในการเสี่ยงโชคให้กับคุณผู้ชมที่ดูข้อมูลนี้ติดตามใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังทั่วฟ้าเมืองไทยครับและพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ